สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ พบกับพี่เดือนนะคะ วันนี้เนาะมาแนะนำรถมารีวิวรถหนึ่งคันนะคะ เป็นกระบะ Hilux Revo นะคะ ตัวนี้ตัวใหม่เลยนะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัวนี้เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ตัวนี้เป็นตัว J Plus นะ เดี๋ยวเราดูรถก่อนเลยนะคะ ตรงนี้อ่าดูนะคะ ตรงนี้เนาะกระจังหน้าก็ทั่วๆไปเลยเนาะแบบ อ่าของ Revo เลยนะคะ ตัวนี้เนาะโลโก้เด่นชัดเจนเลยนะคะโตโยต้าเนาะ Revo นะกระบะนะคะ ตัวนี้ อ่าไม่ต้องไม่ต้องแนะนำเยอะนะ ส่วนมากเนี่ยลูกค้าก็จะเห็นเห็นกันอยู่แล้วว่า เอ้ยเนี่ยจะประมาณนี้นะ เป็น Revo นะหน้าอย่างนี้นะ Revo นะ ไฟใหม่แล้วนะคะ ตัวนี้เนาะไฟใหม่นะคะ ตัวนี้นะ ไฟซีนอนนะคะส่องสว่างไกลๆเลยนะคะ ตรงนี้เนาะมองเห็นชัดเจนทัศนะไกลๆเลยนะสำหรับวิ่งกลางค่ำกลางคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้เนาะมีไฟตัดหมอกนะ แต่ อ่ะ เป็นแบบเหมือนกับ ให้แต่งอ่ะเป็นชุดแต่งนะไว้ใส่แบบไฟตัดหมอกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้นะคะ มาดูที่ยางเนาะยางใหม่เลยนะคะ ตัวนี้เนาะยางขอบสิบห้านะคะ ตัวนี้ยางใหม่เลยนะ มีไฟเลี้ยวปกติเนี่ยทั่วไปก็จะไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจก แต่ตัวนี้เนี่ยมีไฟเลี้ยวอยู่ข้างๆตรงนี้เนาะเห็นชัดเจนเลยนะคะ ตรงนี้เนาะเวลาเปิดไฟลงไฟเลี้ยวอะไรนะคะ ตรงนี้เนาะตัวนี้แหนบก็เสริมมาแล้วพอสมควรนะคะ ตรงนี้เนาะสามารถเอาไปวิ่งได้นะคะ วิ่งรับจ้างได้วิ่งร่วมได้นะ ใส่คอกใส่หลังคาใส่ตู้ได้หมดเลยนะ มีไฟเบรกนะ เห็นชัดเจนเลยนะคะ ตรงนี้นี่นะเขาจะทำไฟเบรกไว้ตรงฝากระโปรงด้วยนะคะ ตรงนี้เวลาเบรกก็จะได้เห็นชัดเจนเนาะ Toyota Hilux Revo นะคะ ตัวนี้ นี่เลยนะคะ ดูข้างล่างนิดนึงเนาะท่อก็ใส่มาใหม่เลยนะคะ ตรงนี้ตัวนี้นะบอกได้เลยว่าใหม่มาก liner ดู liner ข้างใน liner ไม่มีรอยเลยนะ เหมือนใหม่มากไม่มีรอยใหม่จริงๆ ตัวนี้ไม่ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะใหม่มากแม็ก liner จากศูนย์เลยนะ liner จากศูนย์เลยนะ ตัวนี้ใหม่มากๆเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราดูข้างในนะคะ เดี๋ยวตากล้องเข้าข้างในเลยค่ะ Toyota Hilux Revo ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ มีเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้าเลยนะคะ มีแอร์แบ็กนะคะ แอร์แบ็กคู่หน้าเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ ทั่วๆไปเลยนะ ตรงนี้เนาะ เหมือนเหมือนกันนะ ตรงนี้เนาะ ไม่ต้องย้ำไม่ต้องเตือน เอ้ย ไม่ต้องอธิบายเยอะนะคะ ตรงนี้เนาะ เหมือนเหมือนกันหน้าปัดคอนโซลทุกอย่างเหมือนกันแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ระบบไฟฟ้าเบาะหนัง สีดำนะ เบาะสวยไม่มีรอยย่นเลยนะ เนี่ยไม่มีแบบว่าเฮ้ยคนตัวใหญ่นั่งหรือเปล่าเปล่าเลยนะ ปกติเลยเนี่ยไม่มีรอยนะคะ ฝั่งโน้นสามารถนั่งได้ตัวเล็กหน่อยก็นั่งได้สองคนเลยนะสำหรับเด็กติดรถหรือเด็กส่งของนะคะ ตรงนี้นะ เกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้เนาะเกียร์รุ่นใหม่แล้วนะคะ ตัวนี้ระบบ ในรถทุกอย่างใช้ได้หมดและที่สำคัญตัวนี้นะ Hilux Revo ปี สองพันสิบแปด เครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลนะคะ ตัวนี้ ราคาพิเศษอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเดี๋ยวดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ ตรงนี้นี่เลยนะ ตัวนี้เครื่องเครื่องตัวใหม่รุ่นใหม่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะรถสวยเลยเครื่องสวยเลยนะ ตัวนี้มีฝาครอบเครื่องให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะน็อตทุกตัวยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีรอยเจาะรอยแกะใดๆทั้งสิ้นนะทุกอย่างนะใหม่หมดแม้กระทั่งแบตแบตยังใหม่เลยนะแบตลูกใหม่เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยใหม่เลยนะเพราะว่ารถใช้งานรถออกมาแค่ปีกว่าเองนะคะ ตรงนี้ทุกอย่างอยู่ครบรอยอาร์ครอยอะไรนะ ตรงนี้อยู่ครบหมดเลยนะคะ ตรงนี้อ่ะวันนี้นะคะพี่เดือนก็แนะนำรถมาพอสมควรแล้วเนาะวันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ วันนี้พี่เดือนขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ